สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรือใบนะคะ พบกันในห้องของ Tarot Therapy เช่นเคยค่ะ กับการเล่น pick a card นะคะ หัวข้อของเราในวันนี้นะคะ มีชื่อหัวข้อที่ว่า มาเติมใจให้ฟูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของไพ่กันค่ะว่าอยากจะสื่อสารกับเพื่อนๆนะคะ ว่าวิธีการไหนหรือการทำสิ่งไหนนะคะ ที่จะทำให้จิตใจของเพื่อนๆนะคะ ฟูมีความสุขแล้วก็เติมเต็มเพิ่มมากขึ้นนะคะ โดยวันนี้นะคะก็มีหน้าไพ่ให้เลือก 3 ใบเช่นเคยค่ะ เริ่มจากฝั่งซ้ายนะคะ 1 2 และก็ 3 ค่ะ ให้เพื่อนๆนะคะตั้งสมาธินะคะ แล้วก็เลือกหน้าไพ่ที่รู้สึกดึงดูดมากที่สุดนะคะ จากนั้นก็ไปรับฟังคำทำนายตามหน้าไพ่ที่เลือกได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ทิพย์ก็ต้องขอย้ำอีกนิดนึงว่านี่เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะ มันมีอาจจะ ตรงบ้างแล้วก็ไม่ตรงบ้างนะคะ แต่ทิพย์อยากให้เพื่อนๆที่มารับชมรับฟังนะคะ มีความสุขจากพลังงานจากการอ่านไพ่ทาโร่นั่นเองค่ะ สิ่งไหนที่มันดีๆนะคะ ก็อยากให้เพื่อนๆหลับไปนะคะ สิ่งไหนที่มันเป็นประโยชน์ก็อยากให้เพื่อนๆนะคะนำไปใช้แล้วก็ต่อยอดก่อให้เกิดประโยชน์มาก ต่อไปค่ะ ก็ตั้งสมาธินะคะ แล้วก็ไปรับฟังคำทำนายตามหน้าไพ่ที่เลือกได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกหน้าไพ่ ใบที่1นี้ หรือว่า6โพแดงตรงนี้นะคะ กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่ามาเติมใจให้ฟูนะคะ ก่อนอื่นค่ะ ทิพย์ขอดูพลังใจหรือหัวใจของเพื่อนๆนะคะ ที่เลือกหน้าไพ่ใบที่1ก่อนว่ามีสถานภาพ มีสถานะ มีสถานการณ์อะไรในเรื่องหัวใจของคุณตอนนี้นะคะ ว่าหัวใจของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย Nine of Coins Nine of Wands แล้วก็ Five of Wands ค่ะ ณ ตอนนี้นะคะ เห็นว่าพลังใจของเพื่อนๆนะคะ เพื่อนๆได้รับโอกาสนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานนะคะ หรือมีโอกาสอะไรที่ ตั้งใจแล้วก็ได้รับนะคะ ได้โอกาสนั้นที่เข้ามาแล้ว แต่พบเจอว่าสิ่งที่ได้ลงมือทำได้ทำไป อาจจะเป็นเรื่องงานก็ได้นะคะ กับพบว่ามันมีปัญหา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ที่มันไม่เหมือนที่เพื่อนๆคิดไว้นะคะ ก็เลยทำให้สูญเสียกำลังใจนะคะกำลังสับสนในความคิดของตัวเองก็ได้ว่า ฉันมาถูกทางหรือเปล่า นี่สิ่งที่ฉันเลือกที่ทำอยู่นะคะ ที่ทำให้มันได้มายืนจุดนี้มากที่สุดน่ะ ฉันทำมันถูกต้องแล้วหรือเปล่านะคะ คุณเกิดความลังเลสงสัยในตัวเอง เกิดความขัดแย้ง ในตัวเอง ในความคิดของตัวเองอะค่ะ ว่าฉันจะทำยังไงต่อไป นี่ฉันมาถูกทางไหม เดินถูกทางเลือกผิดทางหรือเปล่านะคะ มันมีความสับสนอยู่ในนั้นไปหมดนะคะ พยายามที่จะหาทางออกนะคะ พยายามที่จะทบทวนและเข้าใจตัวเองให้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงของ กำลังสับสนมึนงงนะคะ ในกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นอยู่นะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของไพ่ทาโร่กันนะคะ ว่าจะแนะนำเพื่อนๆยังไง มีวิธีการไหนนะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึก เติมเต็มทำให้ใจฟูขึ้นได้นะคะ จากการพบเจอสถานการณ์นี้นะคะ The Empress Death แล้วก็ Nine of Coins ค่ะ พลังงานของไพ่ขึ้นมาชัดเจนมากนะคะ เขามาบอกคุณในอีกทางหนึ่งค่ะ ว่าสิ่งที่คุณเลือกหรือคุณได้โอกาสที่เลือกมันมาทั้งหมดนี้นะคะ คุณได้เดินมาถูกทางแล้วนะคะ แต่ณเวลานี้ที่มันเจอปัญหานี้ คุณต้องทบทวนตัวเองค่ะว่าคุณทำทุกอย่างนะคะ ให้มันได้เต็มที่มากที่สุดหรือยัง มันมีบางอย่างที่คุณได้โอกาสแล้วค่ะ แต่มันยังพบว่าคุณอาจจะยังไม่ได้ทำเต็มที่มากหรือเปล่านะคะ อันนั้นคือข้อหนึ่ง แล้วอีกข้อหนึ่งเห็นว่าสิ่งที่จะเติมเต็มหัวใจของคุณให้ฟูได้นะคะ จากสถานการณ์นี้ คุณจะต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ มีความสุขให้ตัวเองก่อนอื่นดูแลนะคะ ดูแลตัวเอง ในด้าน การพักผ่อน การทานอาหาร ในเรื่องของสุขภาพตัวเองให้มันดีไว้ก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะที่จะกลับมาดูแลตัวเองนะคะ ไพ่ขึ้นว่าอย่างนั้นนะคะ ทำให้คุณให้ อุดมสมบูรณ์ ให้มีความพร้อมมากก่อนนะคะ สิ่งนั้นที่มันเป็นปัญหานะคะ ก็ค่อยๆแก้มันไปและ เพราะว่าในท้ายที่สุดมันเป็นไพ่เดทขึ้นมาเนาะ เห็นว่าคุณจะจัดการกับมันได้ คุณจะลงล็อกลงตัวกับมันได้ สิ่งที่มันสับสนอยู่ในใจว่ามันใช่ไม่ใช่ ไพ่บอกว่า มันเป็นทางของคุณแล้วแหละ มันเป็นสิ่งที่คุณเลือกมาตั้งแต่แรก มันคือเป้าหมายของคุณนะคะ แต่แค่คุณยังไม่ได้แสดงออร่าความเป็นตัวเอง ความมั่นใจของคุณออกมาเท่านั้นเอง ถ้าคุณมีโอกาสนะคะ เริ่มแรกเริ่มจากตัวเราเป็นจุดแรกก่อนนะคะ ต้องทำตัวเราให้มีความพร้อมให้อุดมสมบูรณ์ จนแผ่รังสีนะคะ จนแผ่พลังงานความรู้สึกที่มันดีๆ จนแผ่ ความมั่นใจของเรานะคะ ออกสู่ภายนอกตรงนั้น มันจะทำให้สถานการณ์ต่างๆอะค่ะ มันดีขึ้นนะคะ อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองใส่ใจตัวเองด้วยนะคะ ในสิ่งที่ทำอยู่มันเป็นโอกาสนั่นแหละค่ะ ถ้ามันมีปัญหาก็ค่อยๆมีสตินะคะ แล้วก็ทำไปทีละสเต็ปนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ มันอาจจะถึงช่วงเวลาที่มันเหมาะสมของมันอยู่ณตรงนั้นนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ทิพย์ก็ไม่รู้นะคะว่ามันเชื่อมโยงกันได้ยังไง แต่พลังงานของหน้าไพ่บอกว่าคุณต้องดูแลตัวเองให้มันดีที่สุดก่อนนะคะ อย่าละเลยตัวเองค่ะในตรงนี้ สิ่งนั้นนะคะ มันจะค่อยๆทำให้กำลังใจของคุณอะมันเติมเต็มและมันฟูขึ้นได้นั่นเอง เพราะคุณจะ แผ่ออร่าแผ่รังสีนะคะ ของความอุดมสมบูรณ์และความมีความสุขของคุณออกไปเอง ทำให้สิ่งต่างๆ โอกาสต่างๆที่คุณได้รับมา มันจะดีไปพร้อมๆกันได้ค่ะ ก็เพื่อนๆลองดูแล้วกันนะคะ อาจจะเป็นไปได้ว่าช่วงนี้เพื่อนๆอาจจะตั้งใจนะคะ ทำงานนะคะ ตั้งใจทำตามเป้าหมาย บางทีอาจจะละเลยการดูแลตัวเองก็ได้เนาะ ลองกลับมาทบทวนนิดนึง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างในชีวิตทำให้ หัวใจของคุณได้เติมเต็มและฟูขึ้นนะคะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะคะ ที่รับชมรับฟัง เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่2ตรงนี้นะคะ 8ข้าวหลามตัด กับหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่ามาเติมใจให้ฟูนะคะ ก่อนอื่นที่ขอดูหัวใจของเพื่อนๆก่อนละกันนะคะ ว่าสถานะของหัวใจหรือสถานการณ์ของหัวใจของคุณตอนนี้มันเป็นยังไงกันบ้างเอ่ย มันฟูอยู่แล้วจะต้องเติมเต็มให้ฟูขึ้น หรือว่ามีสิ่งไหนที่รู้สึกว่าขาดหายไปนะคะ ในเรื่องของความสุขทางด้านหัวใจของคุณ เดี๋ยวมาดูขอดูพลังงานก่อนละกันนะคะ ว่าหัวใจของคุณเป็นยังไงเอ่ยช่วงนี้นะคะ Ace of Coins Six of Cups ก็ Two of Swords ค่ะ หัวใจของคุณในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของ มันมีตัวเลือกนะคะ มันมีทางเลือกที่เข้ามานะคะ ทางเลือกที่ว่านี้นะคะ มันทำให้คุณนะคะ จะต้องใช้หัวใจเลือกว่าคุณจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆนะคะ เลือกไปอยู่ในจุดที่สิ่งใหม่ที่ยังไม่ได้พบเจอนะคะ เป็นสิ่งที่ แปลกใหม่สำหรับคุณ หรือคุณจะย้อนกลับมานะคะ ไปทำอะไรที่มันเดิมๆ ไปอยู่ในสังคมเดิมๆ ไปทำงานเดิมๆนะคะ กลับไปหาคนรักเก่า นะคะ มันมีสองทางเลือกที่ให้เลือกนะตอนนี้ค่ะ คุณอยู่จุดทางแยกนะคะ ระหว่าง การไปพบเจอสิ่งใหม่ที่ไม่เคยได้พบเจอมาก่อนเลยนะคะ ไปเจออยู่ในสถานการณ์ใหม่ๆ ไปที่ใหม่ๆที่คุณไม่ได้เคยไปมาก่อน กับ การย้อนกลับไปในอดีต การย้อนกลับไปในที่เดิมๆที่คุณเคยนะคะ ที่เคยอยู่ตอนเด็กนะคะ ที่เคยทำมาแล้ว งานที่เคยทำมาแล้ว กลับไปหาคนรักเก่าแล้วนะคะ ที่ว่าไปนะคะ เป็นจุดที่ตอนนี้ จะต้องเลือกค่ะ หัวใจของคุณจะต้องเลือกว่าคุณจะ เอาแบบไหนนะคะ ต่อไปในข้างหน้า เป็นจุดที่ต้องเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณนะคะ ทำให้หัวใจของคุณเนี่ย คุณยัง ลังเลสงสัยนะคะ ยัง ไม่ได้มั่นคงในเป้าหมายมากขนาดนั้น เพราะฉะนั้นก็เลยไม่รู้ว่าอนาคตอันใกล้นี้หรือในข้างหน้านั้นจะเป็นยังไงต่อไป เพราะมันมาถึงจุดทางเลือกนะคะ ที่คุณจะต้องตัดสินใจหรือหาข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจนะตรงนี้นะคะ เป็นช่วงของการลังเลสงสัยอยู่อย่างนั้นเองนะคะ เดี๋ยวมาดูพลังงานของ ไพ่ทาโร่กันนะคะว่า แล้วเพื่อนๆนะคะ ถ้าเจอสถานการณ์ที่ต้องเลือกนะคะ ระหว่างอะไรสองอย่างคล้ายๆแบบนี้นะคะ มันมีสิ่งไหนอะค่ะที่จะช่วยเติมเต็มนะคะ หัวใจของคุณให้มันฟูได้นะคะ Seven of Coins Page of Cups Nine of Coins ค่ะ ณ ตรงนี้นะคะ พลังงานของหน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะ เติมเต็มหัวใจของคุณให้มันฟูได้นะคะ คุณไม่ต้องรีบร้อนนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนที่จะตัดสินใจนะคะ ค่อยๆดูไป ค่อยดูหาเหตุและผลความเหมาะสมว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนะคะ พอคุณได้นึกนะคะ ได้ทบทวนตัวเองจริงๆ คุณจะรู้ว่าคุณสามารถที่จะเลือกสิ่งไหนได้ หรือว่าในบางทีบางครั้งค่ะ มันไม่ ไม่ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ มันมีจุดไหนที่สามารถทำร่วมกันไปได้ไหม มันมีจุดไหนที่จะหลอมรวมทั้งสองอย่างนี้มันไปด้วยกันได้ไหม หรือถ้ามันไม่ได้จริงๆนะคะ คุณจะต้อง ตัดสินใจเลือกอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ก็ให้คุณนะคะใช้เหตุผลใช้สิ่งต่างๆมาประกอบกัน เพื่อการตัดสินใจของคุณ เพื่อว่าเป้าหมายตรงนั้นนะคะ คุณจะต้องเลือกสิ่งที่มันเป็นตัวคุณจริงๆนะคะ ไม่ใช่ องค์ประกอบหรือไม่ใช่ปัจจัยจากสิ่งแวดล้อมนะคะ ที่ทำให้คุณตัดสินใจเลือกนะคะ คุณต้องเลือกด้วยความมั่นใจว่าสิ่งนั้นคือสิ่งที่เหมาะสมกับคุณจริงๆ มันเป็นตัวคุณคนเดียวค่ะ ที่จะ เลือกนะคะ ไม่ต้องใช้เงื่อนไขหรือปัจจัยอื่นใดๆเข้ามานะคะ เมื่อคุณทำสิ่งนี้ได้ค่ะ มันจะทำให้ หัวใจของคุณนะคะ ได้ฟูขึ้น มันมาเติมเต็มให้คุณได้มีความสุขขึ้น ว่าสิ่งที่คุณได้เลือกนั้น มันเลือกออกมาจากจิตวิญญาณ เลือกออกมาจากตัวคุณเอง มันคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆเองนะคะ ไม่ต้องรีบร้อนค่ะ ค่อยไปทีละสเต็ปแล้วกัน ค่อยดูว่าสิ่งไหนมันได้ไม่ได้นะคะ แล้วก็รอย เก็บเกี่ยวผลผลิต เก็บเกี่ยวความสุขที่มันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ คุณก็ค่อยๆเรียนรู้กับมันไปนะคะ โฟกัสทีละอย่างนะคะ สิ่งไหนที่มันมาหลอกล่อหรือทำให้คุณลังเลสงสัยนะคะ เมื่อคุณได้กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะ ทบทวนตัวเองค่ะ ไพ่ Page of Cups ตรงนี้ถึงเวลาที่คุณจะต้องทบทวนว่าสิ่งไหนคือสิ่งที่คุณคู่ควร ที่คุณควรค่าที่จะอยู่กับมันนะคะ มันถึงจะทำให้คุณมีความสุขและเติมเต็มฟื้นฟูจิตใจของคุณได้ ไม่ต้องรีบเร่งที่จะเลือกตัดสินใจใดๆนะคะ ให้ดูนะคะ หลายๆทางเลือกนะคะ ถ้ามีทางเลือกเยอะบางทีมันก็สับสนเหมือนกันนั่นแหละนะคะ ก็ดูก่อนว่าอันไหนมันสามารถที่จะไปร่วมกันได้นั่นแหละ อย่างที่ว่าเนาะ แค่ คุณทำสิ่งไหนนะคะ ทำอะไรแล้วมันเป็นตัวของคุณเองมากที่สุด เป็นการตัดสินใจและคุณสามารถที่จะ ควบคุมถ้าเกิดว่าผลที่มันออกมานั้น มันดีหรือไม่ดียังไง คุณก็ต้องเป็นคนรับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นได้ คุณเป็นผู้ที่ควบคุมนะคะ ชีวิตของตัวคุณเองได้ สิ่งนั้นแหละค่ะ จะนำมาซึ่งความเติมเต็มหัวใจของคุณให้มันฟูได้ เพราะคุณจะรู้สึกว่าคุณ ได้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่ ได้ใช้ชีวิตด้วยปัจจัยด้วยเหตุและผลของตัวเองนะคะ ได้เรียนรู้ประสบการณ์ได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่ใช่การถูกบีบบังคับด้วยประเพณีด้วย ปัจจัยอื่นๆนะคะ ที่มาครอบงำคุณ เป็นจุดที่คุณได้ออกจาก กรอบคอมฟอร์ตโซนนะคะ ที่ ที่คุณได้ออกไปเปิดโลกนะคะได้ไปเจอว่านี่มันเป็นตัวคุณจริงๆสิ่งนั้นแหละค่ะที่จะทำให้จิตใจคุณฟูขึ้นและมีความสุขกับมันมากยิ่งขึ้นตรงนั้นได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟังกันนะคะเดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆที่เลือกหน้าไพ่ใบที่3นะคะหรือไพ่ใบนี้ใบหมายเลข9ข้าวหลามตัดนะคะ ในหัวข้อ pick a card ที่ชื่อว่ามาเติมใจให้ฟูนะคะก่อนอื่นที่ขอดูหัวใจของคุณที่เลือกกองที่3ก่อนละกันว่าตอนนี้หัวใจของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ฟูเติมเต็มอยู่แล้วหรือว่ามีสิ่งไหนที่มันขาดหายไปในเรื่องหัวใจของคุณกันนะคะ Nine of Cups Ace of Cups แล้วก็ Ace of Swords นะคะเป็นไปได้ว่าสถานการณ์หัวใจของคุณตอนนี้นะคะคุณเพิ่งจะผ่านช่วงเวลา ที่มันแยกย้ายนะคะอาจจะเป็นช่วงเวลาของการ จบของความสัมพันธ์ จบจาก การทำงานจบจากเรื่องบางเรื่องนะคะที่คุณรู้สึกผิดหวังและเสียใจกับมันหรือไม่รู้สึกถึงการเติมเต็มไม่รู้สึกถึงการมีคุณค่าณที่ตรงนั้นในเวลาตรงนั้นหรือสิ่งที่ทำตรงนั้นนะคะคุณหันหลังให้กับมันแล้วนะคะคุณรู้สึกว่าคุณจะเลือกสิ่งดีๆนะคะเข้ามาให้ตัวเองแล้วต่อจากนี้คุณมีความเข้มแข็งกล้าหาญนะคะที่จะตัดสินใจให้ตัวเองได้เดินหน้าตัดสินใจที่จะนำพาตัวเองนะคะให้ไปสู่จุดที่ มันมีความสุขมากขึ้นแล้วก็เข้าใจว่าสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นมันได้ผ่านพ้นไปแล้วแต่ณเวลานี้หัวใจของคุณ ชีวิตของคุณนะคะจะต้องเดินหน้าต่อไป คุณ ลุกขึ้นมาใหม่แล้วค่ะตอนนี้หัวใจของคุณ เลิกท้อแท้หัวใจของคุณเปิดกว้างที่จะเรียนรู้กับประสบการณ์ใหม่ๆแล้วค่ะ ก่อนอื่น ไม่ใช่ก่อนอื่นต่อไปมาดูกันนะคะว่า พลังงานของไพ่เนี่ย จะแนะนำวิธีการไหนคะที่จะทำให้คุณนะคะเติมใจให้คุณได้ฟูมากขึ้น หลังจากที่คุณได้เดินออกมาจากสถานการณ์ ที่มันทำให้คุณท้อแท้และหมดสิ้นหวังตรงนั้นจะมีวิธีการไหนคะที่จะทำให้จิตใจของคุณ ฟูขึ้นเติมเต็มขึ้นคะ King of Swords Four of Wands แล้วก็ Ten of Coins ค่ะ คุณจะต้องเป็นคนที่ เชื่อมั่นในการตัดสินใจตัวเองนะคะ ทำอะไรที่มันมีความ มั่นคงและแน่วแน่มากขึ้น ก่อนหน้านั้นนะคะ คุณอาจจะให้อิสระ กับผู้คนให้อิสระกับปัจจัยต่างๆนะคะ โดยไม่ได้มีขอบเขตหรือพื้นที่ที่คุณกำหนดไว้ ต่อไปนี้นะคะ คุณจะต้องมีขอบเขตนะคะ ว่าคุณจะยอมรับได้ขนาดไหนนะคะ ว่าสิ่งไหนคือคุณที่จะเปิดรับมันได้ สิ่งไหนที่มันจะไม่ได้ล้ำเส้นคุณนะคะ คุณต้องสร้างกรอบของเส้น สร้างกรอบของกำแพงของคุณขึ้นมาบ้างนะคะ เพื่อที่จะคัดกรองผู้คน คัดกรองสถานการณ์ คัดกรองสิ่งต่างๆที่จะเข้ามาในชีวิตนะคะ อันนี้ไม่ใช่ว่าให้คุณแบบตั้งแง่ตั้งกำแพงอะไรทุกอย่างเสมอไปนะคะ อันนี้ต้องใช้วิจารณญาณนะคะ ในการ ที่จะเลือกหรือตัดสินใจโดยประกอบกับประสบการณ์ของคุณที่ผ่านมานะคะ เรื่องราวของคุณที่ผ่านมานะคะ คุณจะแยกแยะได้ค่ะว่าสิ่งไหนคุณจะควรตั้งกำแพง สิ่งไหนที่คุณควรที่จะตั้งกรอบมันไว้เพื่อไม่ให้คนอื่นได้ล้ำเส้นนะคะ เป็นไปได้ค่ะว่าที่ผ่านมาสิ่งที่ทำให้คุณเสียใจผิดหวังท้อแท้นั้นนะคะ มันเกิดมาจากคุณไว้ใจคนอื่นมากเกินไปนะคะ คุณเปิดพื้นที่โดยไม่ได้มีกำแพงขอบเขตกั้นทำให้คนอื่นเข้ามาก้าวล้ำในสิ่งที่คุณให้คุณค่า ก้าวล้ำในสิ่งความที่เป็นความคิดของคุณนะคะ ทำให้คุณไม่สามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ หรือจัดการกับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคุณได้ คุณแบกรับกับความรู้สึกนะคะ คุณช่วยเหลือคนอื่นเสมอ คุณโอบรับคนอื่นเสมอ แต่ตัวคุณคุณไม่เคย ให้พื้นที่นะคะ ได้คุณได้มีความสุขนะคะ ต่อไปนี้นะคะ ต้องมีกำแพงบ้างแล้วนะคะ เพื่อที่จะคัดกรองผู้คนนั่นแหละค่ะที่ว่านะคะ เพื่อที่จะทำให้จิตใจของคุณมันได้ฟูขึ้น ทำให้คุณเป็นคนที่ เลือกที่จะดึงดูดผู้คนเข้ามานะคะ ให้ไปอยู่ในทิศทางที่คุณคู่ควรมากกว่านะคะ ไม่ใช่แบบเปิดกว้างซะอย่างเดียวนะคะ มันอาจจะมีผู้คนหลายแบบหลายสไตล์นะคะ ที่เข้ามานะคะ บางทีเราก็ต้องคัดกรองกันบ้างนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ทิพย์ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมรับฟังนะคะ เดี๋ยวไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ